สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์นะคะ สุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก ค่ะ บ้านหลังนี้ทำเลดีมากๆ ออกไปหน้าหมู่บ้านมีตลาดหลังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ปลายปีนี้แหละค่ะ จะมีรถไฟฟ้าผ่านแล้วด้วย เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง เชิญไปดูได้เลยค่ะ
หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์สอง อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก หน้าโครงการมีตลาดนัดใหญ่ที่เรียกว่าตลาดนัดโอภาสี บ้านหลังนี้เนื้อที่ สิบเก้า ตารางวา หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สี่ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เป็นบ้านหลังมุมติดกับจุดกลับรถ ชั้นหนึ่งจะเป็นจุดของห้องนั่งเล่นนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ชั้นล่าง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่อยากจะเดินขึ้นชั้นสอง หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บ้านหลังนี้แยกเป็นสัดส่วนได้ดีทีเดียวค่ะ เรามาดูกันในส่วนของครัวนะคะ เจ้าของ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อเติมหลังคา มีช่องรับแสงให้ด้วย แล้วก็ลงเสาเข็มทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลย เอ้า มีคนถามว่าทำไมบ้านต้องลงเสาเข็ม เพราะว่าการลงเสาเข็มจะช่วยลดการทรุดของตัวบ้านได้ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งจ้า เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันเลยดีกว่า ชั้นสองมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ เริ่มต้นกันที่ห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ ห้องนี้วางเตียงหกฟุตได้สบายๆ มีระเบียงด้วยจ้า มาต่อกันที่ห้องถัดไป ห้องนี้วางเตียงห้าฟุตได้สบายๆ built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มอีกนิดหน่อย แจ๋ว หรือคนที่มีเสื้อผ้าเยอะก็แยกมาไว้อีกห้องไปเลยก็ได้นะ หรือจะทำเป็นห้องนอนเล็กเด็กๆนอนก็ดีไปอีกแบบ ห้องน้ำชั้นสองแยกโซนเปียกและโซนแห้งด้วย shower rain เรียบร้อย คลิปถัดไปเดี๋ยวพาไปชมส่วนกลางของหมู่บ้าน ขอบอกเลยว่าจึ้งมาก สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ contact ที่ขึ้นไว้ตามหน้าจอนี้เลย ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สำหรับใครที่อยากปรึกษาอสังหา นี่อสังหาปรึกษาได้ ยินดีให้บริการค่ะ